สวัสดีค่ะคุณแม่จ๋ามาดูอะไรคะแม่ โอ้ยสิมีแขวยำบ่ละบัดนี้ จะมีฟันเคี้ยวหรือเปล่า ฟันช้างเป็นแบบนี้นะคะ แม่มันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แม่เขาเคี้ยวไม้เคี้ยวอะไรค่ะแม่จ๋า ไปเจอ ด้านซ้ายข้างบนค่ะแม่ของพี่เพชรนะคะ แม่จ๋าดูค่ะแม่จ๋า หลุดออกค่ะแม่ แต่ไม่มีเลือดออกดูปากหนองแล้วนะแม่จ๋าไม่มีเลือดออกนะคะ ซ้ายบนนะคะแม่ ดูผลไม้เหลือเต็มเลยค่ะแม่จ๋า แต่พี่เขาไม่ให้ดูนะคะ แม่ถ้าพ่อควานให้ดูอยู่ เดี๋ยวเอานี้ลอกก่อนนะคะ เพชรบนบน บน ไม่เห็นลิ้นลิ้นเขาตัน ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เหลือ โอ้นี่นี่เห็นไหมคะแม่ เอาเพชรให้แม่ดูหน่อยเดนี่เดหลุดนะคะแม่จ๋า เลือดซึมหน่อยหนึ่ง หนูจะเคี้ยว หนูจะมีฟันเคี้ยวหญ้าไหมลูก หลุดไปแล้วนะคะ แม่จ๋า ฟันน้ำนมหลุด <laughs> ดูคอ ค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า มาเมตตาน้องด้วยนะคะ แม่จ๋าผลไม้เหลือทุกวันเลยค่ะแม่ บางวันก็ได้ทานบางวันก็หมดค่ะแม่จ๋า บางนัดบ่มีค่ะแม่จ๋า สวัสดีจ้าคุณแม่ทุกท่านนะคะ